สวัสดีครับทุกคน มาดูภาพมุมสูงของกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โหยิ่งสูงก็ยิ่งสวย ตึกเยอะมากเลยครับ ตึกเยอะมากเลยครับ สวยงามเห็นบ่เพิ่นว่าบ่าวลาว ตื่นตาตื่นใจแฮงนะครับเนาะป๊าดโต ได้ได้ขึ้นมาเฮ็ดอยู่คอนโดนะครับเนาะแห่งหนึ่ง บ่าวลาวขึ้นมาเฮ็ดคอนโดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ป๊าดโตสวยงามครับภาพมุมสูงครับ สวยงามอีหลีครับ เห็นรอบๆของกรุงเทพมหานคร สวยงามอีหลีครับ มีแต่ตึกสูงๆครับภาพมุมสูงนะครับเนาะตอนนี้บ่าวไก่อยู่ชั้นยี่สิบเอ็ด ของคอนโดแห่งหนึ่งนะครับเนาะ สวยงามอีหลีครับสวยงามอีหลี บ่าวลาวโอ้โหบ่าวลาวเห็นบ่าวลาวตกใจนะครับเนาะ ตึกหน่วยใหญ่นะครับเนาะสูงต่ำ ตามระดับนะครับเนาะ สวยงามอีหลีครับสวยงามอีหลี ทางนั้นก็บ่าวลาวถ่าย บ่ไกลถ่ายบ่เห็นเนาะทางพุ่นเนาะครับ บ่ไกลอยู่ในมุมแคบอยู่ในช่องหน้าต่างของคอนโดนะครับเนาะ คอนโดแห่งหนึ่งของประเทศไทย